สวัสดีครับท่านสมาชิกเพจทนายอาสาปรึกษาฟรีทุกท่านครับผมทนายอิทธิพล โทรัตน์ครับมา พบท่านตามที่นัดหมายวันนี้มาเร็วกว่ากำหนดนะแล้วก็ดูสถานที่อาจจะเป็นนอกสถานที่นะ ท่านที่เข้ามาแล้วขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ ไลฟ์สดนี้ออกไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ ใครมาแล้วทักทายเข้ามาได้นะครับ ขออนุญาตแชร์ก่อนวันนี้มานอกสถานที่ นะครับ วันนี้มานอกสถานที่ นะฮะ มานอกสถานที่เนื่องจากว่าเดี๋ยว วันนี้ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับไป ศาลจังหวัดกำแพงเพชรมีสืบพยานนะครับวันที่1กับวันที่2พรุ่งนี้กับมะรืน2วันนะครับต้องเดินทางวันนี้แล้วล่ะเผอิญว่ารถผมมันทำสีเอารถมาทำสีนะครับฝากระโปรงหน้า เคยทำเคลมประกันไว้เป็นปีแล้วล่ะนะครับแล้วก็เข้ามาที่อู่นะครับทางเจ้าของอู่ก็น่ารักมากเลยบอกว่าโอ้สีที่ทำไปมันไม่สวยนะครับมันมี เขาเรียกอะไรเป็นคล้ายๆเป็นคลื่นเป็นหยดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขา รับผิดชอบที่จะทำให้ ก็บอกว่าใช้เวลา3วัน <laughs> ผมก็เลยเอางี้ผมถอดฝากระโปรงทิ้งไว้แล้วก็ผมก็เอารถไปจอดที่บ้านปรากฏว่า <laughs> ผ่านไป2อาทิตย์แล้ว ก็ มันยังไม่แล้วเสร็จนะแต่เขาก็นัดผมวันนี้แหละผมก็เลยบอกผมบอกว่าวันนี้ผมต้องเดินทางไปต่างจังหวัดก็เลยขออนุญาตท่านนะครับที่ชุลมุนนัดเวลาเร็วขึ้นเพราะเหตุนี้แหละครับเพราะว่าตอนนี้เอารถมาจอดแล้วช่างกำลังขัดสีแล้วก็ ประกอบมานะครับเดี๋ยวก็ทำแล้วก็ล้างกันไป ก็ขออนุญาตวันนี้อาจจะดูสบายๆหน่อยนะนอกสถานที่นะครับเป็นอู่สีแถว เพิ่มสินแถวเพิ่มสินนะเพิ่มสิน สายไหมสุขาภิบาล5แถวนี้นะครับ ก็ ท่านที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะกดไลค์กดแชร์กันได้นะ มีคน มีคำถามอย่างไรก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับขออนุญาต ตามที่ขึ้นหัวข้อไว้ครับนะครับว่า วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของธุรกิจขายตรงนะเป็น ประเภทของการ ขายอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเน้นในการสร้างเครือข่ายถ้า แล้วก็มีการใช้สินค้านะครับบริการที่หลากหลายนะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมมาก เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วผมจำครั้งแรกที่ผมรู้จักกับธุรกิจขายตรง ตัวนี้ครั้งแรกก็น่าจะเป็น Amway ไหมตอนนี้ธุรกิจเขาใหญ่โตนะครับนี่ธุรกิจเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะการทำธุรกิจที่มาจากอเมริกามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็มีลักษณะการขายแบบใหม่นะครับคนไทยตื่นเต้นมากนะครับสร้างเครือข่ายได้ใหญ่โตปัจจุบันนี้บริษัทเขาเองก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็มีอีกหลายบริษัทครับที่มีชื่อเสียงนะครับ ซึ่งนะฮะแน่นอนว่าในสังคมทุกธุรกิจหรือแม้แต่สังคม ทุกรูปแบบเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีมันก็จะมีประเภทที่ เป็นธุรกิจที่แอบแฝงเข้ามาเขา ซึ่งเกิดขึ้นเขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่นะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเข้ามาแอบแฝงในธุรกิจขายตรงเนี่ย วันนี้ผมก็เลยจะมา เล่าให้ท่านฟังก็แล้วกันนะครับว่าเราจะมีข้อสังเกตหรือความแตกต่างอย่างไรล่ะมันถึง ธุรกิจขายตรงมันก็เป็นโอกาสทางธุรกิจที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้นั่นแหละแต่ทำอย่างไรเป็นข้อสังเกตเพื่อไม่ให้เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับเข้ามาเพื่อดึงเราเข้าไปสู่กระบวนการโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นต้อง อธิบายคำว่าธุรกิจขายตรงซะก่อนนะครับธุรกิจขายตรงมันก็คือโดยมากนะครับโดยหลักการมันก็จะมีสินค้าหรือบริการไว้ โดยมากเขาก็จะเน้นในการขายสินค้าและบริการดังนั้นเนี่ยนะครับ พระเอกของเขาเนี่ยก็คือตัวสินค้าหรือบริการนั้นๆที่เขาชูโรงขึ้นมา มันก็จะเป็นตัวเด่นนะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็จะตรงข้ามเดี๋ยวผมจะเล่าถึงจุดสังเกตก่อนแล้วกันแต่นะฮะ ผมเล่าถึงธุรกิจขายตรงก่อนนะครับ แต่มันก็จะมี วิธีการขายที่ แปลกแตกต่างออกไปถ้าเป็นการขายปกติก็คือมีหน้าร้านนะครับคนอยากจะซื้อก็ เข้ามา หยิบสินค้าไปนะครับแล้วก็จ่ายชำระสินค้านี่คือการขายแบบทั่วๆไปแต่ธุรกิจขายตรงเขาก็จะเพิ่ม มีการสมัครสมาชิกแล้วก็สมาชิกสามารถซื้อสินค้าในราคาถูกนะครับสมาชิกซื้อสินค้าไปในราคาถูกแล้วเนี่ยนำไปขายแล้วก็บวกกำไรโดยเน้นวิธีการขายนะครับโดยเน้นวิธีการขายแบบขาย ถึงเรียกว่าขายตรงแทนที่จะให้ ลูกค้าเดินมาที่ร้านเพื่อซื้อของเขาก็ให้สมาชิกเขาเนี่ยครับไปหาลูกค้าที่บ้านนะครับ นี่แหละ นี่คือลักษณะของธุรกิจขายตรงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนการตอบแทนก็ดีนะครับการตอบแทนก็จะเป็นในเรื่องของ ยอดคุณได้ยอดเท่าไหร่คุณก็จะได้กำไรจากยอดนะมันมี2อย่างก็คือได้ราคาทุนไปขายบวกกำไรหรือขายเท่าไหร่ขายไปก่อนนะครับไปรับของไปเบิกของแล้วก็พอรวมยอดรายเดือนแล้วก็จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์ให้อย่างนี้นะครับถึงเรียกว่าเป็นธุรกิจขายตรงซึ่งมีอยู่หลากหลายเชื่อว่า ท่านสมาชิกหลายท่านก็อาจจะ เคยพบเจออาจจะมีใครมาชักชวนด้วยซ้ำไปนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับธุรกิจขายตรงนี้มันก็ เหมาะกับ บางคนก็ไม่เหมาะนะฮะ ธุรกิจขายตรงที่รู้สึกว่า จะดังๆหน่อยจะเห็นได้ชัดที่สุดก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประกันชีวิต ก็ใช้วิธีการขายตรงคล้ายๆกันเหมือนกันแต่วิธีการเขาก็จะเรียกของเขาอีกแบบอย่างหนึ่งนะครับ มีใครเข้ามาบ้างทักทายกันหน่อย ขออนุญาตทักทายก่อนแล้วกันนะครับเห็นเข้ามาแล้ว คุณมู่หลานเข้ารับชมอยู่สวัสดีครับคุณมู่หลานKP Fact กำลังรับชมอยู่อัครินทร์พี่หมูสวัสดีครับ คุณแคทสวัสดีครับแล้วก็คุณอ้อแอ แม่ไม้นะก็รับชมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับท่านสมาชิกหรือว่าเพื่อนของท่าน คนอื่นๆได้มีโอกาสได้มารู้จักนะครับเพื่อที่จะไม่ได้ตกเป็น เหยื่อของ ธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะครับส่วน การทำธุรกิจขายตรงก็อยู่ที่ความสมัครใจถ้าท่านชื่นชอบถ้าท่านมีความรู้สึกว่าท่าน ถนัดหรือว่าอยากจะหารายได้ก็มองหาธุรกิจขายตรงได้ที่ถูกกฎหมายนะครับดังนั้นนะฮะวันนี้เราก็จะมา แยกย่อยให้ท่านก็แล้วกันว่า เวลาถ้าท่านมีใครนะฮะมาชักชวนท่านเนี่ยนะฮะหรือท่านดูข่าวทำหน้าหนังสือพิมพ์ดูข่าวออนไลน์ก็ดีนะครับ ลองดูซิว่ามันเป็นไปอย่างที่ผมจะมาแยกย่อยให้ฟังหรือไม่นะครับ จุดสังเกตผมใช้คำว่าจุดสังเกตก็แล้วกัน สิ่งที่ต้องพิจารณานะครับข้อสังเกตของประเภทธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะฮะอันขายตรงอธิบายไปแล้วนะครับส่วนแชร์ลูกโซ่นะครับ เราก็มาดู ความแตกต่างก็แล้วกันว่าหากเป็นขายตรงเขาจะทำแบบนี้นะถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่เขาจะทำแบบนี้ให้เป็นจุดสังเกตก็แล้วกันหนึ่งความแตกต่างนะครับ ให้สังเกตดูถูกดูที่วิธีการชักชวนนะครับการชักชวนของ สมาชิก ให้เข้าเป็นสมาชิกเพื่อในการสร้างอย่างที่ผมเรียนมาแต่ต้นก็คือการทำธุรกิจขายตรงหรือการ แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันสิ่งที่เหมือนกันคือเขาพยายามสร้างเครือข่ายนะครับการสร้างเครือข่ายแน่นอนครับมีการรับสมัครสมาชิก ถ้าเป็นขายตรงเนี่ยการรับสมัครสมาชิกจะเป็นเพียงค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ เป็นค่าบัตรก็ดีค่า สินค้าเบื้องต้นอะไรก็ตามแต่ก็จะเป็นประมาณลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น แชร์ลูกโซ่ท่านสังเกตดูนะครับแชร์ลูกโซ่จะมีค่าสมัครสมาชิกค่อนข้างสูง นะครับค่อนข้างสูงแต่เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปว่าทำไมเขาถึงสามารถเรียกเก็บค่าสมาชิกในปริมาณที่แพงหรือสูงได้นะครับมันจะมีตัวล่ออยู่ นะครับสอง นะครับความแตกต่างนะคือผลตอบแทนคราวนี้ถ้าผลตอบแทนของลักษณะธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับผลตอบแทนคือมาจากการขายสินค้าคือยอดขายคุณทำยอดขายได้คุณขายได้เยอะคุณก็จะได้ผลตอบแทนนะครับแต่นะข้อแตกต่างของแชร์ลูกโซ่ก็คือ ผลตอบแทนจะไม่เน้นสังเกตไหมฮะอย่างที่ผมเรียนมาแต่ต้นคือเขาไม่ได้เน้นเรื่องการขายสินค้าเขาจะเน้นเรื่องการสมัครสมาชิกเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าตอบแทนของ แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันจะเกิดจากการที่คุณไปหาสมาชิกเพิ่ม ยกตัวอย่างเช่น สมัครสมาชิก ราคา 20,000 บาทสมมุติอย่างนี้นะครับอาจจะได้สินค้าก็แก๊กก็แก๊กไป ชัก ขยุมหนึ่งนะครับ คุณก็ได้จ่าย 20,000 บาทแต่คุณจะได้สิทธิ์คือถ้าคุณไปชักชวนบุคคลภายนอกมาสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยคุณจะได้ค่าตอบแทนจากค่าสมาชิก 5,000 บาทอย่างนี้เป็นต้น ถูกไหมครับ 5,000 บาทในสายแรกนะแล้วก็ถ้าสมาชิกของคุณคนนั้นเนี่ยไปชักชวนคนอื่นมาสมัครอีกไม่ว่ากี่คนกี่คนคุณก็จะได้อีก 1,000 บาท พอเห็นภาพไหมครับ เขาจะเน้นอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย สมาชิกที่เป็นเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่เน้นในการขายสินค้าหรอกเขาจะเน้นหาสมาชิกเพราะมันผลตอบแทนมันเห็นค่อนข้างชัดเลย พาคนแรกมาสมัครติดตัวเราเอาไปเลย 5,000 บาท มีสายเข้ามาเฉยปฏิเสธก่อนโทษที นะได้ 5,000 บาทและไอ้คนที่สมัครสมาชิกติดตัวเราเนี่ยไปสร้างลูกทีมลงไปต่อเนี่ยนะครับ ถ้าเขารับสมาชิกเพิ่มมา1คนคุณได้ 1,000 บาทเขาได้10คนคุณก็ได้ 10,000 บาทนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นโอ้โหต้องรีบทำเลยพวกนี้นี่แหละสังเกตนี่คือผลตอบแทนสังเกตตรงนี้นะครับ ประเด็นที่3นะครับ อ๋อประเด็นที่3ผมพูดไปแล้วก็คือเรื่องของค่าสมาชิกนะครับ มีโทรศัพท์เข้ามา ไม่รู้เรื่องเลยเขาไลฟ์สดกันอยู่บ้าบอ <laughs> ข้อที่เมื่อกี้เราไปแล้วนะเรื่องของ การเก็บค่าสมาชิกลำดับต่อไปอย่างนี้ก็แล้วกันไม่ต้องแบ่งเป็นข้อละลำดับต่อไปก็คือว่าการทำลักษณะแบบนี้มันจะมีลักษณะเป็นมีแม่ทีมมีแม่ข่ายนะครับมีลูกทีมมีสายติดตัวอย่างที่ผมเล่ายกตัวอย่างขึ้นมาสักครู่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะบอกว่าถ้าคุณรับสมัครสมาชิกมาคุณก็เป็นแม่ทีมลูกทีมติดตัวคุณแล้วก็ลูกทีมของลูกทีมลงไปอีกมันเน้นสร้างเครือข่ายลงไปอย่างนั้นนะครับ พอเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับจริงๆเนี่ย นี่คือลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นพฤติการพื้นฐานแต่ในปัจจุบันนี้ผมเล่าครบแล้วนะครับลักษณะความแตกต่างของแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจขายตรงนะครับ แต่ทุกวันนี้มัน มีลักษณะ พิเศษเพิ่มขึ้นนะครับโดย นอกจากจะมีลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีหนึ่งคืออาจจะเอาบุคคลผู้มีชื่อเสียงนะครับมาเป็นแรงจูงใจสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ หรือนะฮะ หรือมี สร้างให้เห็นว่ามีผลตอบแทนค่อนข้างสูงเหมือนอย่างเคยเมื่อสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมามีกำลังฮือฮากันที่บอกว่าลงทุน 6,000 บาทได้15 ล้านภายในกี่ปีกี่ปีอันนี้ผมไม่ได้ว่าเขานะครับแต่พูดถึงว่ามันก็มีเหมือนกันลักษณะที่ธุรกิจขายตรงบางทียังเอาวิธีลักษณะของแชร์ลูกโซ่มาใช้ซึ่งมันคนละส่วนกันนะครับมันคนละเรื่องกันถ้าเป็นหรือไม่เป็นคุณต้องไปดูในรายละเอียดที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ 3-4 ข้อเมื่อข้างบนที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการสมัครสมาชิกก็ดีเป็นยังไง การธุรกิจของเขาเนี่ยเน้นที่จะขายสินค้าหรือว่าเน้นสร้างเครือข่ายคุณไปสังเกตดูผลตอบแทนมาจากตรงไหนตรงนั้นคือหลักที่คุณต้องจับให้ได้ก่อนนะครับส่วนวิธีการเนี่ยมันทุกวันนี้มันก็ เนื่องจากว่ามีสื่อโซเชียลเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็มีเหมือนกันที่ธุรกิจขายตรง ไปสร้างความน่าเชื่อถือโดยอาจทำให้เข้าข่ายหรือทำให้ ดูคล้ายๆเหมือนกับแชร์ลูกโซ่นะฮะ เดี๋ยวผมอย่างนี้ผมอธิบายตรงนี้ก่อน วิธีการทำให้เกิดความน่าเชื่อถือของแชร์ลูกโซ่มันเป็นอย่างไรมีวิธีการ1 3 4 5นะฮะซึ่งวิธีการนี้เนี่ยหลังๆมาเนี่ยธุรกิจขายตรงเองก็นำมาใช้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยจับสังเกตไปแล้วกันแต่ส่วนที่ว่าจะเป็นธุรกิจขายตรงหรือเป็นแชร์ลูกโซ่ก็ไปดูพื้นฐานที่ผมปูไว้ 3-4 เรื่องนั้นนะครับทีนี้ในส่วนของ วิธีการสร้างความน่าเชื่อถือแน่นอนแล้วครับในเมื่อคุณทำธุรกิจคุณอยากให้มีคนสนใจมากๆเนี่ยนะครับคุณก็ต้องหนึ่งดูอะไรหนึ่งคือความน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือของอะไรหนึ่งของตัวบุคคลนะครับบางธุรกิจแชร์ลูกโซ่หรือแม้แต่ ธุรกิจขายตรงก็ใช้วิธีไปดึงเซเลบดาราคนดังเข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือมาเป็นเขาเรียกว่า brand ambassador อะไรลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ทำลักษณะคล้ายๆกัน นะฮะผมพูดไปแล้วนะครับว่าแต่ถ้าคุณจะบอกว่าเป็นถ้าคุณจะพิจารณาว่าเป็นขายตรงหรือเป็นแชร์ลูกโซ่คุณต้องไปดูรายละเอียด1 2 3 4 5ที่ผมวางหลักไว้ก่อนแต่วิธีการมันคล้ายๆกันก็คือหนึ่งสร้างความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวบุคคลนะครับหรือไปสร้างความน่าเชื่อถือในรูปของบริษัทน่าเชื่อถือนะฮะมีลูกความผมหลายคนนะครับเข้ามาปรึกษา บอกอุ้ยบริษัทเขาใหญ่โตเลยนะ มีอยู่จริงมีออฟฟิศใหญ่โตเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นก็คือสร้างความน่าเชื่อถือ นะและวิธีการเชิญชวนก็อาจจะใช้ลักษณะของการที่ว่าได้รับผลตอบแทนค่อนข้างสูงยกตัวอย่างเช่นไปเอาสมาชิกที่ เป็นสมาชิกของตัวเองอยู่แล้วไปบอกว่าประสบความสำเร็จเนี่ยตามลงทุนกับเราอยู่แค่ไม่กี่มากน้อยไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีก็สามารถออกรถได้ป้ายแดงได้เห็นไหมฮะก็ไปตามโชว์รูมไปถ่ายรูปลงโซเชียลอย่างนี้ก็มีทั้งขายตรงจริงแล้วก็มีทั้ง แชร์ลูกโซ่เขาก็ทำแบบนี้นะครับเอาเงินมานับกันเปิดไลฟ์สดแจกเงินกันนะครับโอนเนี่ยโชว์ เลขบัญชีมีการโอนจริงสังเกตดู ซึ่งอย่างที่ผมเรียนมาแต่ต้นคือก็อย่าผมก็ไม่ได้ฟันธงว่าสิ่งคนที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยนะครับเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าหรือเป็นขายตรงแต่เขาใช้วิธีดึงดูดลักษณะแบบนี้ซึ่งมันกลายเป็นมั่วกันไปหมดแล้วตอนนี้นะครับทำเหมือนกันเนื่องจากว่า สมัยก่อนนะครับการสื่อสารระหว่าง ผู้ขายกับ คนซื้อเนี่ยมันก็มีทางเดียวคือก็ใช้รถเล่ขายหนังใช้ฉายหนังกลางแปลงมาดึงคนมาดูสมัยก่อนนะครับ ลงหนังสือพิมพ์บ้างเต็มที่ โฆษณาทางทีวีบ้าง แต่ทุกวันนี้มันมีช่องทางอื่นจำนวนมาก การไลฟ์สดอย่างที่ผมไลฟ์สดอย่างนี้ก็ดีผมก็เน้นหาเครือข่ายนะผมเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เผอิญโชคดีตรงที่ว่าผมไม่มีค่าตอบแทนนะครับใครที่มาเป็นสมาชิกผม ก็ขอให้แค่กดไลค์กดแชร์สร้างเครือข่ายไปแต่สิ่งที่ให้ก็ไม่ได้มีบริการหรือสินค้าอะไรนะครับเพียงแต่ให้ความรู้นะฮะ แค่นั้นเองผมก็เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่เหมือนกันเนี่ยสร้างเครือข่ายเหมือนกันนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยนอกเรื่อง <laughs> เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องพึงสังเกตดีๆนะครับกลับไปที่หลักการของผมก็แล้วกันนะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ20 นาทีละ กลับไปที่หลักการอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับความแตกต่างระหว่างแชร์ลูกโซ่กับขายตรงนะครับขายตรงนี่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีอยู่จริงนะครับแล้วก็มีพรบรับรองด้วยซ้ำไปนะครับเขาเรียกว่ามีชื่อของเขาด้วยนะพรบ พระราชบัญญัติขายตรงและ ตลาดแบบตรงพ.ศ. 2545 นี่มีอยู่จริงกฎหมายรับรองนะครับ แต่ไอ้พวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็คือมาแอบอ้างทำเหมือนขายตรงเนี่ยแหละครับแต่มันจะมีข้อแตกต่าง3ข้อผมอธิบายย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มาทีหลังอาจจะไม่ได้ฟังนะเดี๋ยวเสียเวลากลับไปดูย้อนหลัง ความแตกต่างนะที่ธุรกิจขายตรงกับแชร์ลูกโซ่สังเกตอย่างนี้ก็คือว่า วิธีการชักชวน นะครับ คล้ายๆกันวิธีการคล้ายๆกันคือ แนะนำชักชวนเพื่อสร้างเครือข่าย สร้างเครือข่ายคือมีการรับสมัครสมาชิกอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกันเลยแชร์ลูกโซ่ขายตรงแต่ความแตกต่างกันก็คือว่าเวลาเขาโปรโมทหรือว่าเขาโฆษณาเนี่ยนะครับถ้าเป็นธุรกิจขายตรงเนี่ยเขาจะเน้นในการสินค้าเน้นในการโปรโมทเชิญชวนลักษณะว่าสินค้ามีคุณภาพสูงหรือบริการมีคุณภาพดีนะครับแต่แชร์ลูกโซ่จะไม่ค่อยเน้นเรื่องของสินค้าเขาจะเป็นเน้นเรื่องค่าตอบแทน นี่คือวิธีการชักชวนนะครับนี่ข้อแตกต่างแล้วนะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2มาดูเรื่องผลตอบแทนนะครับถ้าผลตอบแทนในธุรกิจขายตรงก็คือคุณทำยอดมากคุณทำยอดมากขึ้นคุณก็ได้ คุณก็ได้ค่าตอบแทนสูงขึ้นตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้นะครับจะมาอิงอยู่กับยอดขายนะครับแต่ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับผลตอบแทนของเขาเนี่ยจะอิงอยู่กับการที่คุณสามารถนำคนมาสมัครสมาชิกจำนวนเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างเช่นเราสมมติค่าสมัครสมาชิกเราคนแรกเราสมัครสมาชิก 20,000 บาทอาจจะได้ของ ก็แก๊กก็แก๊กอยู่นิดๆหน่อยๆสินค้าไม่ได้เน้นเขาไม่เน้นสินค้าจะเป็นอะไรก็สักอย่างหนึ่ง นะฮะแต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือหลังจากนั้นถ้าคุณชวนสมาชิกมาได้เนี่ย รับค่าสมัครมา 20,000 บาทเนี่ยคุณได้ไปเลยถ้าเป็นสมาชิกติดตัวคุณคุณได้เลย 5,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วไอ้คนที่เป็นสมาชิกคุณเนี่ยนะเป็นลูกทีมคุณเนี่ยถ้า ไปหาสมาชิกเพิ่มเนี่ยไอ้คนที่หาสมาชิกคนลูกทีมคุณที่หาสมาชิกเพิ่มเขาได้ 5,000 บาทแล้วใช่ไหมคุณก็จะได้ 1,000 บาท กับทุกลูกค้าของเขาประมาณนี้แล้วก็เลื่อนลงไปกี่รายกี่รายคุณก็ได้ 1,000 1,000 1,000 เนี่ยเห็นความแตกต่างไหมครับนี่แหละฮะสันนิษฐานไปก่อนเลยถ้าเป็นแบบนี้คือเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ 3แชร์ลูกโซ่จะมีการเก็บสมาชิกค่อนข้างสูงนะครับถ้าเป็นขายตรงก็อาจจะเป็นค่าสมาชิกเป็นค่าทำบัตรค่าสินค้าเริ่มต้น 2,000 บาทอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่อย่างที่ผมเรียนก็คือก็จะมีการเก็บค่าสมาชิกค่อนข้างสูงนะครับ 20,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นคุณก็ยอมจ่ายเพราะคุณไม่ได้ต้องการสินค้าหรอกไอ้ 20,000 บาทนั่นแหละคุณดูแล้วแหละสินค้าไม่คุ้มหรอกแต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่าถ้าคุณไปหาสมาชิกมาเพิ่มคุณจะได้ค่าตอบแทนตามนี้แล้วก็ถ้าสายของคุณเนี่ยมันไปหาสมาชิกเพิ่มก็จะลงไปอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือนกันนะคือ ขายตรงแล้วก็แชร์ลูกโซ่ก็คือลักษณะการเป็นแม่ทีมมีเป็นสายมีการสร้างเครือข่ายแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือ พอเห็นความแตกต่างแล้วนะครับมีข้อสงสัยไหมเอ่ย ท่านสมาชิกที่เข้ามาแล้วมีใครสงสัยไหมจะได้ตอบคำถาม มีใครเข้ามาเพิ่มไหมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณ KP สอบถามทางแชทได้หรือเปล่าสอบถามได้ครับเดี๋ยวคือขั้นตอนคืออย่างนี้นะครับพอผมเล่าเรื่องตามหัวข้อที่ผมขึ้นไว้แล้วเนี่ยนะครับให้ท่านฟังแล้วเนี่ยผมก็จะเปิดโอกาสให้ท่านถาม ไลฟ์สดเลยหน้าไลฟ์สดเลยว่าถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ในขั้นที่หนึ่งแต่พอสุดท้ายตอบปัญหาในส่วนที่เกี่ยวกับวันที่ผมเล่าเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้แล้วเนี่ยครับถ้าหมดแล้วก็เปิดโอกาสให้ท่านถามในเรื่องอื่นๆได้เลยผมก็จะตอบไลฟ์สดให้นะครับถ้าผมตอบได้ผมตอบเลยถ้าตอบไม่ได้ก็จะขออนุญาตให้ท่านเฮ้ยคุณไป inbox ดีกว่าเพราะบางเรื่องต้องไปค้นข้อกฎหมายหรืออะไรหรือมีความเพราะเชื่อว่าเวลาท่านถามคำถามผมเนี่ยคุณอยากจะได้คำตอบที่มันสามารถนำไปใช้ได้เลยถ้ากรณีที่ผมยังไม่มั่นใจผมให้คำปรึกษาไปหรือให้คำตอบไปอาจจะผิดพลาดได้นะครับก็ถ้าตอบได้ผมตอบได้เลยประมาณนี้นะครับ คุณอ้อแอสอบถามได้ไหมคุณลีลีสวัสดีครับคุณลีลีคุณณัฐพรสวัสดีค่ะสวัสดีครับ มีคำถามไหมครับถ้างั้น อ๋อเดี๋ยวผมสุดท้ายผมสรุปสุดท้ายปิดท้ายก็แล้วกันว่าเอาแล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับนี่แยกแยะแล้วนะฮะว่าเป็นขายตรงเป็นอย่างไรแชร์ลูกโซ่เป็นอย่างไรนะครับแล้วกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วถ้าการลักษณะเป็นแชร์ลูกโซ่นี่มีความผิดอะไรบ้างหลักๆแล้วครับกฎหมายประมวลกฎหมายอาญานะครับก็เรื่องของการฉ้อโกงปกปิดข้อความจริงอันควรแจ้งให้ทราบอะไรแล้วก็ได้ครับ ทำให้บุคคลเสียหายเนี่ยคือเรื่องของมาตรา ในประมวลกฎหมายอาญานะครับเรื่องของฉ้อโกงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชน นี่ความผิดที่1นะครับ ส่วน เรื่องอื่นความผิดที่อย่างอื่นก็คือมันก็จะมี ที่นิยมกันนะเหมือนกันนะมันมีเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องประเภทด้วย มันมีเรื่องของพระราชกำหนดกู้ยืมเงินที่เป็นฉ้อโกงประชาชนด้วยนะมันมีระดมทุน ยกมันมีเคสลูกความผมนี่แหละนะครับก็มีเพจมีไลน์กลุ่มมี นะไลน์กลุ่มเนี่ยครับที่ตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ลักษณะระดมทุนนะครับมีการให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงยกตัวอย่างเช่นคุณลงทุนวันนี้เล่นแชร์แค่บอกไว้เป็นเล่นแชร์นะเอาเงินมาลงทุน 10,000 บาทภายใน2วันคุณได้ตอบแทนเป็น 11,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นอย่างลักษณะแบบนี้มีนะครับมีอยู่จริงนะครับก็เป็นลักษณะของผิดพระราชกำหนด นะครับการ กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ และอีกความผิดหนึ่งก็คือในส่วนของพระราชบัญญัติขายตรงและ ตลาดแบบตรงอย่างนี้ก็ผิดซึ่งผู้ที่ทำธุรกิจขายตรงต้องมีการจดทะเบียนนะครับ แต่กรณีพวก แชร์ลูกโซ่เนี่ยก็จะไม่มีการจดทะเบียนก็จะผิดมาตราประมวลกฎหมายนี้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะวันนี้มีคำถามไหมเอ่ย มีคำถามถามได้นะครับท่านสมาชิกที่เข้ามาแล้ว คุณ KP สอบถามได้เลยนะครับมีปัญหาสอบถามได้เลยมีเรื่องอะไรไม่รู้ เดี๋ยววันนี้จบเร็วหน่อยนะวันนี้ไม่ค่อยสะดวกมานอกสถานที่นะเดี๋ยวช่วงสายๆต้องเดินทางไปต่างจังหวัด นะครับ มีคำถามไหม คนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณ KP ตกลงจะถามไหม ถามเรื่องอะไรไม่รู้เขียนมา หรือไม่อยู่ละ เหมือนเดิมนะครับพอหลังจากที่ ผมเข้าไลฟ์สดแล้วนะครับผมจะบันทึกไว้ที่หน้าเพจนะครับท่านที่มาทีหลังนะครับไม่สะดวกฟังไลฟ์สดวันนี้ก็สามารถเข้าไปตามที่หน้าเพจได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อาจจะโพสต์คอมเมนต์ถามคำถามทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้ วันนี้เวลาล่วงเลยนะจะ30 นาทีแล้ว ไม่มีนะไม่มีผมไปนะ <laughs> เดี๋ยววันต้องเดินทางไปกำแพงเพชรนะ เดินทางขับรถไป แต่ต้องแวะมาที่อู่ก่อนเพราะว่ารถยังไม่เรียบร้อยทำสีฝากระโปรงไว้ นะครับก็ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่มีใครถามคำถามงั้นผมขออนุญาตก่อนแล้วกันนะเจอกันอาทิตย์หน้าส่วนจะเป็นหัวข้ออะไรเหมือนเดิมนะครับวันอังคารผมจะโพสต์หัวข้อไว้ก่อนนะครับว่าจะคุยเรื่องอะไร ส่วนวันนี้เราคุยเรื่องขายตรงนะครับกับแชร์ลูกโซ่ซึ่งค้างไว้ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพอดี มันต่อเนื่องกันมาก็เลยดูแล้วมันช่วงนี้อยู่ในกระแสด้วยก็เลยพูดซะหน่อยแล้วกันนะฮะไม่มีคำถาม ไม่มีคำถามนะ คุณชมพู่มาช้าเหลือเกินเขาไลฟ์สดจะเสร็จอยู่แล้วเพิ่งมาไปดูย้อนหลังเลยแล้วกันนะครับ ถ้างั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วก็ไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยว ยังไงก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยนะฮะเดี๋ยวรอรับรถก่อนเดี๋ยวนี้ประกอบเสร็จเขาก็น่าจะทำล้างรถอะไรให้นะครับวันนี้ลาแค่นี้ก่อน ท่านสมาชิกนะครับสมัครวันนี้นะครับเพจทนายอาสาปรึกษาฟรีนะครับได้ เล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับ ขายตรงและก็แชร์ลูกโซ่เป็นวิทยาทานไม่หวังว่าท่านที่ติดตามรับฟังรับชมอยู่ก็ได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับฝากติดตามครั้งหน้าด้วยนะครับผมทนายอิทธิพล โทรัตน์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ